สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องหาเงินออนไลน์ง่ายๆ Free Money Free Idea วันนี้แอดมารีวิวเหรียญตัว CYLUM Finance นะคะ หรือว่าตัวย่อคือ CYM นะเขามีกิจกรรมนะคะแจก Airdrop นะคะ คนละ 80 CYM นะ ซึ่งตอนนี้แอดไปเช็คราคาใน PooCoin นะคะ มันอยู่ที่ 0.02199 นะ เหรียญต่อ 1 BUST นะคะ ถ้าคูณจำนวนเงินก็น่าจะไม่เยอะนะคะ แต่ว่าที่มันไฮไลท์ตรงที่คือเหรียญมันทำเสร็จเนี่ยเขาจะ stake เหรียญให้คุณโดยอัตโนมัติเลยนะ ลักษณะเหมือนเหรียญ Libero อะค่ะ ที่เราเคยทำก่อนหน้านี้ค่ะ คือเหรียญมันงอกขึ้นมาเอง ตัว CYLUM นี่นะคะมี Twitter มีผู้ติดตามอยู่ประมาณแสนกว่าคนนะ แล้วก็เขากำลังดำเนินการนะคะ list อยู่ใน Coin Market Cap นะคะ แล้วก็ตัวกลุ่ม Telegram อะไรของเขานี่ก็มีคนเป็นแสนก็ถือว่าเยอะพอสมควรเลยค่ะ น่าสนใจดี เหมือนเดิมนะคะเดี๋ยวอาจจะแปะลิงก์ทำกิจกรรมไว้ใต้คลิป แล้วก็ Contract address ของตัวเหรียญ CYM ให้ด้วยนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ คุณเปิดแอปขึ้นมานะ มันจะเป็นหน้านี้นะคะ ให้คุณ Connect กระเป๋าเลย กดคลิกเข้าไปนะคะ มันจะขึ้นมาหน้าจอนี้นะคะ ให้คุณเลือกว่าคุณจะผูกกับกระเป๋า Trust Wallet หรือ MetaMask นะ ของแอดจะผูกกับ Trust Wallet นะคะ Trust Wallet เนี่ยขึ้นมาก็ให้เลือกเป็น Binance Smart Chain นะคะ แล้วก็กด Connect ได้เลยนะคะ จากนั้นมันจะขึ้นมาหน้านี้นะ ให้ชัวร์เป็นชื่อเหรียญมันหรือเปล่านะ CYLUM นะ แล้วให้คุณกดว่า Save and Leave นะคะ ตามนี้เลย จากนั้นนะคะ ถ้าผูกกระเป๋าเสร็จเนี่ยมันจะขึ้นตัวเหรียญ BNB ในกระเป๋าแบบนี้นะ พอผูกกระเป๋าเสร็จนะคะ ให้คุณเลื่อนลงมาด้านล่างสุดของเว็บไซต์นะคะ ในส่วนที่เขาเขียนว่า AirDrop Area ค่ะ ตรงนี้เลย ให้คุณกดปุ่ม Start นะคะ for free ตามนี้เลยนะคะ จากนั้นนะคะมันจะมี task ให้คุณทำ task แรกเนี่ย3อย่างด้วยกัน อย่างแรกเลยนะคะ ให้คุณไปจอยกลุ่ม Telegram ของเขานะคะ คลิกเข้าไปเลยนะคะ ตามลูกศรชี้ค่ะไอ้ตรงที่มันเป็นตัวสีน้ำเงินอะแล้วคุณก็ไป connect ตัว Telegram ได้เลยนะคะ จากนั้นก็เข้าไปกดจอยค่ะ จอยกลุ่มนะของเหรียญ เสร็จแล้วออกมานะคะหน้าเดิมนะ ให้คุณมาจอยกลุ่มที่ 2 ของเหรียญคลิกเหมือนเดิมนะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ Telegram แล้วก็กดเข้าไปจอยร่วมกลุ่มนะคะ ทั้ง 2 กลุ่มมีคนประมาณแสนกว่าคนนะคะ ก็ดูว่ามีความน่าเชื่อถือพอสมควรเนาะ ถัดมาในส่วนของข้อ 3 นะคะ ข้อนี้มีความสำคัญมากนะคะ ให้คุณ Copy โค้ดที่อยู่ในตารางสี่เหลี่ยมที่แอดทำไว้ให้เนี่ย ของใครของมันนะมันจะไม่เหมือนกัน เอาไปลงในกลุ่ม Telegram Group เห็นไหมคะ ที่มันมีลูกศรชี้อยู่ คลิกเข้าไปแล้วเอาโค้ดนี้ไปแปะนะคะ แปะเสร็จแล้วนะคะ แปะตามนี้เลยอย่างเงี้ย แล้วก็พอเสร็จแล้วเนี่ยให้ระบบบอทมันขึ้นว่า accept โค้ดของคุณนะคะ คุณต้องตาไวนะ ดูให้เห็นว่าโค้ดของคุณ accept หรือเปล่า เพราะในส่วนตรงนี้นะคะ มีผลกับการกด submit ในตอนสุดท้ายนะคะจำไว้นะต้องดูให้มัน accept นะ พอเสร็จแล้วให้กดคำว่า go to next task ได้เลยนะคะ Task ถัดมานะคะก็คือให้เขาจะให้คุณไปติดตาม Twitter นะ ให้คุณไป search ชื่อนี้นะคะ CYLUM Finance เนี่ยค่ะ แล้วก็กดติดตามนะ จากนั้นเขาจะให้คุณนะคะ like and tweet นะคะ ตัวเห็นไหมตัว pin post ก็คือตัวโพสต์บนสุดของเขานะ ในส่วนของข้อสุดท้ายก็คือการ แท็กเพื่อน 3 คนพร้อมกับแฮชแท็กนะคะ ตามที่เขาบอกเลยนะ ให้คุณไปกดปุ่มคอมเมนต์นะคะ แล้วก็แท็กเพื่อน 3 คน พร้อมใส่ชื่อเนี่ยค่ะไม่ใช่ใส่ชื่อแฮชแท็กนะคะ ใส่ตามนี้เลยนะคะ พอเสร็จแล้วเนี่ยให้กดต่อไปที่ task ถัดไปได้เลยค่ะ task ถัดไปนะจะเป็น task สุดท้ายแล้วนะคะ ก็คือให้ไปกด subscribe ช่องนะคะ กดเข้าไปนะคะ แล้วก็กด subscribe ช่องติดตามช่องนะคะ ให้เรียบร้อยแล้วก็กด next ในข้อถัดไปนะคะ ที่แอดบอกนะคะ ตรงโค้ดเมื่อกี้ที่แอดบอกเนี่ยมันมีความสำคัญกับตรงนี้ ถ้าคุณไม่เห็นว่ามัน accept คุณจะกดข้อนี้ไม่ได้นะคะ คุณต้องย้อนกลับไปทำใหม่นะคะ เพราะฉะนั้นให้ความสำคัญกับมันนะคะ กด submit task นะคะ แล้วระบบจะให้คุณใส่อีเมล address นะคะ จากนั้นก็จะให้ใส่ Twitter username นะคะ ให้ใส่ at นำหน้าด้วยนะ at sign นำหน้าด้วย ถัดมาให้กดติ๊กถูกนะคะ แล้วก็กด complete นะคะ ปุ่มเหลืองนะ สุดท้ายนะคะเขาบอกว่าประมาณว่าเหรียญนี้ถ้าคุณได้มาแล้วนะคะ มันจะ auto staking ให้อัตโนมัตินะคะ พร้อมทั้งเหรียญที่คุณแนะนำเพื่อนมาด้วยนะ มันจะ auto ให้จนกว่าจะ unlock นะคะ ซึ่งมันก็จะนับถอยหลังประมาณ 50 กว่าวันจะนับจากนี้เนาะ และเหรียญนี้นะคะใช้ระยะเวลาในการรอให้เหรียญเข้า ถ้าคุณทำ task complete นะ 24 ชั่วโมงนะคะ เหรียญถึงจะเข้านะ พอเสร็จตรงนี้แล้วนะคะ เรามา add เหรียญเรารอไว้นะคะ ในกระเป๋านะ แอดทำสั้นๆนะคะ ก็คือเดี๋ยว contract ไปแปะนะ แล้วก็กด done นะคะ เหรียญรอไว้เพราะว่าตอนนี้มันยังไม่ต้องรอให้เขาปลดล็อกเสียก่อนนะคะถ้าครบ 24 ชั่วโมงแล้วคุณมากดดูตรงที่กดทำกิจกรรมมาค่ะ แล้วมันขึ้นว่า success อย่างนี้แสดงว่าเรียบร้อยแล้วนะคะ เหรียญมันก็จะเข้านะ แอดได้มาแล้ว 80 CYM นะคะ detail ของเขาก็คือนะคะ แนะนำเพื่อนได้ 20 CYM ต่อคนนะคะ แล้วก็ถ้าเพื่อนมาซื้อตัว POIM sale เนี้ยเหมือนเขาเรียกอะไรนะ pre sale อ่ะ คุณก็จะได้คอมมิชชั่นไปด้วยนะคะ แต่อย่างที่บอกนะคะ แอดไม่แนะนำให้ซื้อนะ ถ้าท่านไหนอยากจะซื้อให้ศึกษาดีๆก่อนค่อยทำการซื้อนะคะ ขยับลงมาอีกนิดนะคะ จะเป็นในส่วนของลิงก์สำหรับเชิญเพื่อนนะคลิป copy to clipboard ตรงนี้ค่ะ คุณสามารถ copy คลิปนี้ไปแนะนำเพื่อนได้นะคะ แล้วก็ในหน้าเดียวกันนะคะ เลื่อนลงมาด้านล่างเนี่ยมันจะบอกว่าเวลาที่ unlock กี่วันนะคะเนี่ยมันจะเป็นเวลานับถอยหลังให้เรา คุณสามารถดูข้อมูลในเว็บตัวที่เราทำกิจกรรม AirDrop ได้เลย มีข้อมูลทุกอย่างเรียบพร้อมนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็คือตัว PooCoin นะคะ ที่แอดไปเช็คราคามา 0.0219 เนาะ แอดไปดูในกลุ่มมานะคะ เขาบอกบางคนเนี่ยอาจจะต้องรอประมาณ 48 ชั่วโมงนะ ขึ้นอยู่กับว่าช่วงที่เราทำกิจกรรมนะคะ ตัว traffic หมายถึงว่ามีคนทำเยอะไหมนะคะ อย่างที่แอดบอกเลยค่ะ เงินมันงอกค่ะ แอดเพิ่งได้เหรียญวันนี้นะคะ ช่วงเช้านะ ตอนนี้เหรียญมันก็บวมขึ้นมาตอนนี้ก็คือมันจะ staking อัตโนมัตินะคะก็คือมันก็เหมือนจะได้ดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นมาด้วยนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นเหรียญที่น่าสนใจเหรียญหนึ่งนะ มาทำกันเยอะๆนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ การรีวิวเหรียญ CYM Airdrop ก็มีเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกๆ Subscribe นะคะ ทุกๆการกดไลค์แล้วก็กดแชร์ทุกๆคอมเมนต์ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งๆนะคะ เพื่อติดตามนะคะ เวลาแอดมีเหรียญดีๆแอดจะลงให้คุณ คุณจะได้เห็นก่อนเพื่อน ขอให้ทุกๆวันเป็นวันที่โชคดีของเพื่อนๆนะคะ ยังไงก็อย่าลืมรักษาสุขภาพด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ